ไก่บดหรือไก่สับ สามร้อย กรัม รากผักชี กระเทียมโขลกละเอียด แป้งข้าวโพด สาม ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย สาม ช้อนชา อย่าลืมใส่ผงปรุงรสไปด้วยเล็กน้อยค่ะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา ซอสถั่วเหลือง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใช้มือนวดให้ส่วนผสมเข้ากัน สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยในช่อง Mama Boonyamee และเพจ Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนาม วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนู ขนมจีบ ติ่มซำง่ายๆ ทำทานเองที่บ้าน เนื้อสัมผัสนุ่มเด้ง กลิ่นหอมและรสชาติอร่อย พอนวดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เพิ่มแครอทลงไป ทำให้ขนมจีบไก่ของเราวันนี้ดูมีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนวดต่อไปอีก สองถึงสาม นาทีนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Mama Boonyamee และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆจากช่อง Mama Boonyamee นะคะ เมื่อนวดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำไส้ขนมจีบของเราใส่ลงไปในถุงพลาสติกสำหรับใส่อาหาร หรือใส่ไว้ในภาชนะอื่นๆ จากนั้นปิดปากถุงให้สนิท แล้วนำไปแช่ในช่องแช่แข็งอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือหมักไว้ในตู้เย็น หนึ่ง วัน ก่อนนำมาห่อเป็นขนมจีบค่ะ แผ่นเกี๊ยวรูปทรงวงกลม หรือหากไม่มีสามารถซื้อแบบสี่เหลี่ยม นำมาตัดขอบให้เป็นรูปทรงวงกลม เพื่อความเร็วในการห่อ วางแผ่นแป้งเรียงกันไว้บนโต๊ะ จากนั้นตัดปลายถุง บีบไส้ลงบนแผ่นแป้ง ในปริมาณเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเกลี่ยไส้ให้ทั่วแผ่นแป้ง แล้วห่อเข้าหากัน หากอยากได้ลูกใหญ่ ให้ใส่ไส้เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนะคะ หรือตัดแผ่นแป้งให้มีขนาดเล็กลง จะไม่เปลืองไส้และดูน่ารับประทานค่ะ เมื่อเรานำขนมจีบไปนึ่ง ไส้ขนมจีบจะขยายและพองขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆสามารถห่อได้ตามแบบฉบับของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ขนมจีบเป็นอาหารว่างของคนจีน หรือที่เรียกกันว่าซูไม เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย เป็นเมนูที่ปรากฏครั้งแรกในมองโกเลีย ก่อนนำเข้าไปยังเมืองจีน กลายเป็นเมนูติ่มซำ และเป็นที่นิยมในทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา เมนูขนมจีบถือว่าเดินไปหน้าปากซอยก็ได้กินแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ขายดีมาก ในร้านสะดวกซื้อหรือในสตรีทฟู้ด ตามตลาดนัดต่างๆ ก็มีขายเช่นกันนะคะ เช็ดซึ้งด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ ขนมจีบจะได้ไม่ติดก้นซึ้งค่ะ จากนั้นเรียงขนมจีบลงบนซึ้ง เสร็จแล้วนำจุ่มลงน้ำเพื่อล้างแป้งส่วนเกินออกค่ะ หรือใช้สเปรย์ฉีดน้ำให้แป้งนวลที่เกาะอยู่บนแผ่นแป้งเปียกชุ่มก่อนนำไปนึ่งค่ะ วิธีนี้จะทำให้แป้งขนมจีบของเรามีความนุ่มไม่แข็งกระด้าง เมื่อขนมจีบเย็นตัวลงแล้วแป้งยังมีความนุ่มอยู่ค่ะ นำไปนึ่งด้วยไฟแรงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าขนมจีบของเราจะสุกดีนะคะ เมื่อสุกแล้วตักเสิร์ฟ ทาน้ำมันกระเทียมเจียวลงบนจานความหอมให้กับขนมจีบของเรา
เพิ่ม
เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวของเราแล้วค่ะ ขนมจีบเนื้อนุ่มเด้ง รสชาติกลมกล่อม ทานคู่กับจิ๊กโช หรือน้ำจิ้มสามรส อร่อยและทำง่ายมากค่ะ